หลบซ้ายขวาสวยมากครับแล้วโตกลับมาช็อตนี้บุญชัยตั้งยิง3คะแนนโอ้โห มาเหมือนกันครับบุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์ บุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์อดีตทีมชาติไทยครับ ช่องส่งมาทางขวาบุญชัยตั้งยิงเลยตรงมากและลงไปเลยครับโอ้โห สุภชัยดีดออกซ้ายมาบุญชัยตั้งยิงอีกลูกหนึ่งมาเหมือนกันครับโอ้โหการกลางเสียงครับนะครับ เอกนัทตรงยุ้ยครับก็เป็นหนึ่งเดียวจากไฟฟ้าเลยครับ โอ้โหสเต็ปธรรมชาติครับ บุญชัยลากเข้ามาเองแล้วยิงลูกนี้ลงไป วิ่งมาคู่กับรูเบนแล้วสะดุดขารูเบนครับกดดันได้ดีครับไฮเทคแล้วลากขึ้นมาบุญชัย ปล่อยขวาโอ้โหเก๋าครับลูกนี้ ลอยหลบมือของชนะเกือบจะคว้าไม่ทันเลยครับ ยังได้อยู่ครับต่อตัวบังหันมาแล้วน่าจะยิงครับนี่แหละครับแล้วโอ้โห หลอกสวยครับ บุญชัย หาช่อง ลุยไม่ได้ก็ดีดยิงซะเลยครับโอ้โห 9ด้านหน้าหลุดอีกแล้วครับบุญชัยยิงเรียบร้อยคว้าได้ให้กับบุญชัย ชัยลากบอลขึ้นมา หลบสวนมาตรงกลางแล้ววางซ้ายฟาวลงครับโอ้โห บุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์ครับ บุญชัยยิง3คะแนนโอ้โห มาเป็นชุดเลยครับ ทำอะไรกันอยู่นะครับพอลงมาในสนามนี้เหมือนเก็บกดครับยิงกันใหญ่แล้วก็ยิงคืนครับบุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์โอ้โหดวล3คะแนน สุพนัทนี่นั่งไปนานนะครับกลับมาลงสนามรอบนึงไม่รู้จะแม่นหรือเปล่านะครับโอ้ยแต่จังหวะนี้สุพนัทยังไม่มาบุญชัยมาแล้วครับ มา 11-77 ครับ3ขึ้นนำ 74-69 ครับถอยมาป้องกันต่อไปครับดนัยคงคุ้ม โอ้โห แต่คนนี้โหดกว่าครับ โหดจริงๆครับบุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์ครับ25 วินาที ใครจะเป็นฮีโร่ของทั้งสองทีมครับหรือว่าจะต่อเวลา ยิงโอ้ยบุญชัยฤทธิปัญญาวงศ์3คะแนนครับ